สวัสดีครับ ในกรณีที่คุณครูใช้สมาร์ทโฟนนะครับ อัดคลิปการสอนแล้วก็มาตัดต่อใน Kinemaster นะครับ เราก็จะได้ภาพฉากหลังของคลิปการสอนของเรามาด้วยนะครับ ถ้าคุณครูต้องการอยากให้คลิปการสอนของคุณครูเนี่ยนะครับ มีเฉพาะภาพคุณครูอย่างเดียวนะครับ ฉากหลังเราก็ตัดออกนะครับ จะมีวิธีการลบฉากหลังอย่างง่ายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณครูก็เตรียมสมาร์ทโฟนไว้นะครับ ที่จะมาทำเรื่องนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการไปที่ PowerPoint ในคอมพิวเตอร์นะครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ คลิกขวาที่ว่างแล้วก็จะเลือกคำสั่งเค้าโครงว่างเปล่านะครับ จากนั้นคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่จัดรูปแบบพื้นหลังครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือเทสีครับ แล้วผมจะเลือกสีเขียวโอเคนะครับ พอได้สีเขียวเสร็จนะครับ ผมก็จะเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้กล้องถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายฉากเขียวนี้นะครับ ก็เปิดกล้องขึ้นมานะครับผมก็จะเอากล้องนะครับส่องมาที่นะครับฉากสีเขียวนะครับโอเคนะครับ แล้วผมก็ถ่ายหนึ่งครั้งครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการถ่ายฉากหลังเรียบร้อยนะครับ ฉากหลังของเราก็จะมาอยู่ในนะครับแกลเลอรี่ของเราได้สีเขียวแล้วแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จทำไงต่อนะครับอ่าเราก็จะมาที่นะครับแอปพลิเคชันนะครับ Capcut นะครับ ให้เปิดแอปพลิเคชัน Capcut ขึ้นมาครับ พอเปิดแอปพลิเคชัน Capcut ขึ้นมานะครับ ให้มาที่โปรเจกต์ใหม่ครับ กดบวกโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ไปเลือกรูปภาพนะครับที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้สีเขียวเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปก่อน แตะไปที่เพิ่มครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ฉากสีเขียวมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับด้านล่างนะครับ เมนูอยู่ด้านล่างนะครับ จะไปที่เมนู Overlay นะครับ Overlay ก็คือการเข้ามาซ้อนนะครับ เอาคลิปของเราเข้ามาซ้อนบนฉากเขียวอีกทีหนึ่งนะครับ แตะไปที่ Overlay ครับ จากนั้นแตะไปที่คำว่าเพิ่ม Overlay ครับ ที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ แตะเลยนะครับ จากนั้นก็มาที่นะครับสลับมาที่วิดีโอของเรานะครับ ในสมาร์ทโฟนเรานะครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปวิดีโอการสอนของเราครับ แตะไปที่วิดีโอของเราครับ ที่มีฉากหลังรกรุงรังนะฮะ จากนั้นแตะไปที่เพิ่มครับ โอเคนะ ทีนี้เมื่อเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับว่าคลิปของเรามันจะยาวนะครับคลิปของเราจะยาวเห็นไหมครับ แต่ฉากเขียวของเรามันสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนะครับแตะไปที่ฉากเขียวนะครับ แล้วก็มาที่ขอบสีขาวนะครับ แตะแช่ไว้แล้วก็ลากยาวเลยนะครับเนี่ยให้มันยาวเท่ากับอ่ายาวเท่ากับความยาวของคลิปเรานะครับ แบบนี้นะฮะแบบนี้นะครับ ยาวให้มันคลุมแบบนี้นะครับ พอเราลากคลิปแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้เราแตะมาที่คลิปสอนของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแตะกลับมาที่คลิปสอนของเรานะครับ แล้วก็นะครับ ข้างล่างครับ ปัดเมนูเลื่อนมาครับ ตอนนี้เราเลือกคลิปสอนเราอยู่นะครับ ปัดเลื่อนมาเราจะเห็นเมนูที่ชื่อว่าลบพื้นหลังนะครับ แตะไปที่ลบพื้นหลังครับ เรียบร้อยนะครับอ่าตอนนี้เราสามารถที่จะลองเลื่อนดูนะครับ เนี่ย ขณะที่เราพูดเราบรรยายเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นนะครับฉากสีเขียวอยู่ข้างหลังเราเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ก็สามารถส่งออกได้แล้วนะครับ ไปที่เมนูตรงนี้ครับ ส่งออกครับ จากนั้นนะครับผมจะเลือกเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แล้วก็ สามสิบ อัตราเฟรมนะครับ เป็น สามสิบ ภาพต่อวินาที จากนั้นแตะไปที่ส่งออกครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แตะไปที่เสร็จสิ้นครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้นะครับคลิปที่มีฉากหลังสีเขียวแล้วก็ตัดฉากเรียบร้อย จากนั้นนะครับ เราก็ออกจากแอปนี้ไปครับ แล้วก็ไปเปิด KineMaster ของเราขึ้นมาครับ อ่า เปิด KineMaster ของเราขึ้นมา จากนั้นไปที่แอป KineMaster ครับ แล้วก็ไปเปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอานะครับคลิปของ ที่เราอัดคลิปเมื่อกี้นะครับ ที่เราไปตัดฉากหลังออกมีสีเขียวติดมาด้วยเนี่ยนะครับ เอามาใส่ใน KineMaster ยังไงนะครับ มันจะต้องเอามาซ้อนด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นการซ้อนนะครับ การซ้อน layer เราจะต้องมาตรงนี้ครับ มาที่ layer ก่อนนะครับ แตะมาที่ layer นะครับ แล้วก็มาที่ media ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่ Camera ครับ อ่า แล้วก็เอาคลิปนี้แหละนะครับ ที่เราเอามาจาก Capcut คือตัวนี้นะครับ ก็แตะหนึ่งครั้งครับ ทีนี้เขาบอกว่าจะต้องมีการเข้ารหัสใหม่นะครับ ถึงจะรองรับ แล้วก็แตะไปที่ตกลงได้เลยครับ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ เพื่อให้เขาแปลงนะครับ แปลงไฟล์ให้เรานะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ แปลงไฟล์สมบูรณ์เห็นไหมครับ พอแปลงไฟล์สมบูรณ์เสร็จนะครับ เราก็จะได้คลิปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนเราอยากให้นะครับ ซูมเข้านะครับ ซูมออกนะครับ เอาไว้มุมไหนนะครับ อยู่ที่คุณครูละนะครับ ตอนนี้จะเอาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ หรือว่าจะไว้ตรงกลางนะครับ ขยายย่อได้หมดเลยนะครับ เมื่อนะครับพอใจตำแหน่งแล้วนะครับ ให้คุณครูมาจัดการเมนูฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ลองเลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Chroma Key นะครับ Chroma Key นะครับ ให้แตะไปที่เมนู Chroma Key หนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วแตะไปที่เปิดครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ เราก็จะตัดฉากหลังสีเขียวออกแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะโปร่งใสแล้วนะครับ มีแต่คลิปเรานั่งนะอยู่ฉากหลังที่เราเอามาใส่ใน KineMaster เอาฉากหลังอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าผมอยากให้ตัวหนังสือนะครับ มาอยู่ข้างหน้านะครับ คลิปทำยังไง ผมก็แตะมาที่ตัวหนังสือนะครับ เพราะว่าตอนนี้ภาพมันจะบังตัวหนังสือผมนะฮะ แตะไปที่ตัวหนังสือก่อนนะครับ จากนั้นมาที่ สาม จุดซ้ายมือด้านบนนะครับ เราก็เลือกให้ตัวหนังสือมาด้านหน้าสุดนะครับนำมาด้านสุดโอเค ก็มาแบบนี้แหละ แตะไปที่เครื่องหมายถูกครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับอ่าทีนี้คลิปเราจะยาวจะสั้นก็อยู่ที่ พอดีผมเอามาซ้อนกันแบบนี้ผมก็ต้องลากพื้นหลังนะครับ ให้มันยาวเท่ากับคลิปสอนของเรานะครับ ก็ลากออกไปอย่างเงี้ยนะครับ จะเอาเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ก็ ลากออกไปนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะเกี่ยวกับเสียงเนาะอ่าสมมติว่าผมรันตอนนี้ทดสอบดู สวัสดีครับ คุณครูชื่ออภิวัฒน์ วงศ์กัณหาครับ อ่าแบบนี้มันก็จะนะครับเขาเรียกเ เสียงมันจะดังไปตลอดนะครับอ่าสมมติว่าผมจะขยายตัวหนังสือซ้อนไปเลยนะครับ เสียงมันก็จะดังไปตลอด ทีนี้เราจะลดเสียงยังไงนะครับ ตอนที่เราพูดนะครับ เสียงดนตรีก็ต้องเบาลงเนาะอ่า วิธีการลดเสียงดนตรีนะครับ เราก็แตะไปที่นะครับตัวเสียงนี่ครับ แตะไปที่ตัวคลิปเสียงนี้นะครับ จากนั้นนะครับอ่า วิธีการนะครับ ผมก็จะเลื่อนมาที่ ตำแหน่งแรกที่ผมจะเริ่มพูดนะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนเริ่มพูดตอนไหน อ่าสวัสดีครับ อันนี้นึงนะ อ่าสวัสดีครับตรงนี้นะ อ่าพอจะเริ่มสวัสดีครับเนี่ยนะฮะ ผมก็จะต้องลดเสียงลงนะครับ เพื่อให้เสียงในคลิปของเราเนี่ยนะครับ เพื่อให้เสียงในคลิปของเราเนี่ยมันชัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะต้องแตะไปที่ตัว sound นะครับ ตัว audio ตัวนี้นะฮะ แล้วแตะมาที่นะครับเมนูนี้นะครับ การปรับคีย์นะครับ แตะไปตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะไปที่นะครับวงกลมบวกตัวนี้หนึ่งครั้งครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ขยับคลิปมาอีกนิดนึงนะครับ เลื่อนเลื่อนคลิปมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องไปไกลมากนะครับ เสร็จแล้วก็กดบวกอีกอ่าตอนนี้ผมจะเริ่มลดเสียงแล้วนะครับ ผมก็จะลดตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ลงมานะครับ ว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ สมมติว่าผมจะให้เสียงมันลดลงสัก สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนขั้นบันไดลงมาเฉียงๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนคลิปไปนะครับ ว่าเราจะให้เสียงมันหยุดไปถึงตรงไหนนะครับอ่าสมมติว่าผมจะให้หยุดถึงประมาณนี้นะครับเราก็เอาหัวอ่านมาตรงนี้นะครับ เอาหัวอ่านมาถึงตรงนี้นะครับ เราหยุดพูดแล้วนะครับ แล้วก็กดบวก นะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้โอเค มันมาจับอยู่ตรงนี้แล้ว ขยับมาอีกนิดนึง แล้วกดบวกอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะใช้ทั้งหมดสี่จุด ตัวนี้เสียงเราก็จะเอาขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนขึ้นลิฟต์มาแบบนี้นะฮะ เสียงก็จะเริ่มดังขึ้นในช่วงนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วเราก็แตะเครื่องหมายถูกครับอ่าจากนั้นเราลองรันคลิปเต็มๆดูครับ อ่ารันคลิปเต็มๆ
สวัสดีครับ คุณครูชื่ออภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ
นะครับ
โรงเรียนหกสิบพรรษาวิทยาคมอุบลราชธานีนะครับ
ช่วงนี้นะครับ เสียงเราก็จะดังชัดแต่เสียงเพลงก็จะเบาลง
สาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
นะครับ
สำหรับภาคเรียนนี้นะครับ คุณครูก็จะมาทำคลิปสอนนะครับให้กับนักเรียนนะครับ เป็นคลิปวิดีโอการสอนนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าเรียนคลิปสอนของครูนะครับ ในทางช่องทางออนไลน์นะครับ คุณครูเดี๋ยวจะอัพคลิปขึ้น YouTube ให้กับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกันนะครับผ่านทางคลิปสอนนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้านะครับขนาดเราปรับแค่นี้นะครับ เสียงเสียงมันยังเขาเรียกเสียงตัว เนี้ยมันยังดังอยู่นะครับ เราก็นะครับอ่ะอาจจะใช้วิธีการนี้ครับ แตะกลับมาแตะกลับมาจุดนี้ แล้วก็ตอนนี้โอ้สี่สิบแปดไม่นานนะ อ่าจริงๆมันต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ามันต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ให้เสียงมันเบาๆนะครับ อันนี้คือวิธีการ กระโดดไปที่นะครับจุดของเรานะครับ ก็คือสัญลักษณ์นี้นะครับเนี่ยถ้าแตะไปทางซ้ายก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่าลองอีกนิดนึงก็ได้
คุณครูชื่ออภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ
อ่าเห็นไหมครับชัดแล้วนะครับ
โรงเรียนหกสิบพรรษาวิทยาคมอุบลราชธานีนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
อ่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ เราไม่ได้เช็คนะครับ ว่าเราเอาลงมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเงียบนะครับ ไม่ไม่ถึงกับเงียบมากก็จะมีเสียงก็เขาเรียกเสียงคลอเบาๆนะครับ แต่เสียงพูดของเราในคลิปมันก็จะชัดนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ ลบฉากหลังนะครับ ลบฉากหลังในคลิปนะครับ มันก็จะให้คลิปสื่อการสอนของเรานี้มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็นะครับจะทำให้นะครับ ดูแล้วนะครับดูดีดูดีกว่าฉากหลังรกๆนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ